ดกมากๆเลยค่ะ มะละกอปลูกต้นใดกะดกต้นนั้นจ้า อันนี้ก็คือมะละกอพันธุ์ข้างโดยแท้นะคะ ลูกใหญ่ลูกสวยค่ะ ตำส้มตำกรอบอร่อยมาก สุกก็อร่อย กรอบหวาน อิงสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนมะละกอนะจ้า สวนบักฮุ่ง แล้วสิพาเพื่อนๆปลูกบักฮุ่งจ้า ว่าปลูกแบบใดคือหน่วยดก หน่วยงาม หน่วยใหญ่ อุดมสมบูรณ์ดีแท้จ้า เก็บผลผลิตได้เบิดปีจ้า สามารถมีบักฮุ่งขายได้เบิดปี เก็บได้ทุกมื้อทุกวันจ้า เดี๋ยวก่อนที่เฮาสิปลูกบักฮุ่งนะจ้า เดี๋ยวอาอิงก็สิพาเพื่อนๆชมสวนมะละกอ สวนบักฮุ่งอาอิงก่อนนะจ้า แล้วก็สิไปเลือกเอาต้นพันธุ์ที่อาอิงได้เพาะชำไว้นะจ้า เอามาปลูกจ้า เสริมรายได้เฮาอีกนะจ้า วิธีการปลูกบักฮุ่งให้ลูกดกลูกงาม สิเป็นจั่งใดค่ะ มาติดตามรับชมกับอาอิงเลยจ้า ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็ดกจ้า เป็นแถวๆ มื้อนี้ก็พอดีมาทำความสะอาดแปลงพร้อมนะจ้า ก็สิมาปลูกบักฮุ่งเพิ่มเติมอีกจ้า เพื่อเป็นการเสริมรายได้ของอาอิงเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เก็บบักฮุ่งขายทุกมื้อจ้า ได้กินได้ทานได้ขายจ้า เก็บไปทุกมื้อทุกมื้อ ระยะโดนแล้วจ้า มื้อละ 10 กว่าโล 10 กว่ากิโลจ้า โรงพยาบาลก็จองมื้อละ 10 กิโล กิโลจ้า แล้วก็นอกนั้นก็เป็นขายย่อยเนาะจ้า อยู่โซนตรงพุ้นก็มีอีกโซนหนึ่งจ้า ก็สิดกค่ะ ปนกับกล้วยเนาะจ้า แล้วก็อาอิงได้ไปติดต่อร้านบักฮุง แม่ค้าเพิ่นบอกว่าถ้ามีบักฮุงก็คือมาส่งให้เพิ่นมื้อละ 40 กิโลจ้า อาอิงก็เลยสิมาเพิ่มผลผลิตอีกนะจ้า สิมาปลูกบักฮุงอีก แค่หว่านเมล็ด ง่ายๆค่ะ สดๆก็ได้ ต้นนี้ออกฮาก ขนเอาให้ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาขนเอาเร็ว อยู่นั่นก็สิได้กิมมาใส่ถุงให้นี่ ซุมต้นน้อยเนาะอ้าย อยู่ในกระถาง เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวเราไปปลูกกัน ปลูกมะละกอเอาขึ้นรถเลยนะคะ ว้าว ตกจ่อย ตกล่วงล่วง เดี๋ยวสิเอาบักฮุ่งไปปลูกสวนจ้า เอาเยอะเลย มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เฮามาปลูกบักฮุ่งกันจ้า มาปลูกกันเป็นสวนๆค่ะ ปลูกบักฮุ่งง่ายๆค่ะ อันนี้ปลูกในการยืนต้นนะจ้า เพราะว่าเราต้องการให้ต้นสูง มันก็สิมีแบบชนิดลายนอน ลายนอน ถ้าอยากต้นเตี้ยก็ปลูกลายนอนจ้า เด็ดรากแก้วออกนำเด้อจ้า สิได้เป็นบักฮุ่งกระเทยนี่ อันนี้ปลูกลายนอนนะจ้า ถ้าอยากให้บักฮุ่งให้เป็นต้นเตี้ยจ้า แต่ว่าส่วนมากอาอิงก็สิเอาเป็นต้นสูง เพราะว่าสิได้เป็นที่บังร่มเงาของพืชเล็กพร้อม เพราะว่าเราปลูกผสมผสานกัน ก็บ่ได้ตั้งใจพุ้นนะจ้า พุ้น พากันมาสวนมื้อนี้ มาสวนปลูกผักจ้า พุ้นนะ สวนบักฮุ่ง ปลูกเป็นแถวค่ะ เป็นแถวกันก็เป็นป่าตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ มานี่มากัน นี่แหละ คนปลูกคนแท้จ้า ปลูกพืชผักต่างๆ เกษตรตัวจริงของอาอิงจ้า พ่อบ้านจ้า ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ ปลูกแบบง่ายๆ นี่ เอาลายนอน หันลำต้น หันใบ หันยอดไปทางทิศตะวันออกเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้ต้นเตี้ยจ้า ค่ะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ค่ะ นี่เป็นแถว มื้อนี้สิเอาจักสองสามแถว มีอีกอยู่ ค่ะ มื้อนี้อาอิ๋งก็พาเพื่อนๆ มาปลูกบักฮุ่งเนาะจ้า ปลูกมะละกอเป็นสวน เป็นสวนก็เพื่อต้องการขายผลผลิตเนาะจ้า เพราะว่าตามที่ปลูกไว้ก็คือ ก็ได้เก็บตลอดปีจ้า พุ้นน่ะ บักฮุ่งของอาอิ๋งก็ดกเก็บทุกมื้อจ้า ส่งตลาดกะ ต้นใหญ่ส่ำนี้กะที่จริงกะต้นน้อยกว่านี้ล่ะจ้า ที่จริงกะเหมาะสมที่จะปลูกนะจ้า แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ต้นใหญ่ ต้นบักฮุ่งนี่ก็เพาะต้นกล้าเองจ้า แค่เอาเมล็ดไปหยอดหว่านลงถุงเพาะชำไว้นะจ้า หรือว่าใส่กระถางตามความกะ หรือว่าถาดเพาะเมล็ดต้นกล้าก็ได้เนาะจ้า แล้วก็มาใส่ถุงดำก็ง่ายๆ จ้า เอาเม็ดแห้งหรือเม็ดสดก็ได้จ้า นี่ เอาไปหว่าน อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์คั่ง บักฮุ่งอาอิ๋งเพาะเมล็ดเองจ้า นี่ก็กะว่าสิเตรียมปลูกเป็นแถวเพิ่มผลผลิตอีกเนาะจ้า เพราะว่าตลาดเพิ่นก็ต้องการหลายอยู่ เฮาไปถามเพิ่น เพิ่นก็อยากได้เป็น 30-40 กิโล ก็สามารถขายได้ทุกมื้อ ก็เลยต้องเพิ่มผลผลิตอีกจ้า ได้ยอดบ่
เด็ด
เต ค่ะ
ปลูกเลยก่อนเขาเด็ดยอด
อ๋อ ปลูกเสร็จแล้วเนาะจ้า เพราะว่าเขาต้นกล้าใหญ่เกินไปก็เด็ดรากแก้วออกนำแหน่เด้อจ้า นี่ เวลาเฮาปลูกนี่ บ่ต้องปลูก ก็ปลูกแบบง่ายๆ ปลูกแบบง่ายๆ แบบนี้ล่ะจ้า ก็ตามที่ปกติที่ปลูกกันได้อยู่ได้กินได้ขายอยู่ทุกมื้อนี่ก็ปลูกแบบง่ายๆ แบบนี้ล่ะจ้า ก็บ่มีพิธีรีตองอิหยังมากมายจ้า ค่ะ เนี่ยก็เด็ดยอดออกนะจ้ะ แตกยอดถอดยอดได้ไว ส่วนมากอิ๋งก็สิมักปลูกบักพริก บักพริกหรือว่ามะเขือเปราะ หรือว่ามะละกอก็สิมักเด็ดยอดออกแบบนี้ล่ะจ้า ลักษณะปลูกคล้ายๆ กันจ้า สิแทง ถ้าเฮาเฮ็ดเฉลียงแบบนี้ก็แทงรากได้ไว ฮากก็สิซัดออกมาด้านข้าง ก็สิบ่ไปขดอยู่ตรงก้นหลุมเนาะจ้า ความเจริญเติบโตก็สิไว อันนี้ก็คือต้องการความเตี้ยแล้วก็เอียงไปทางทิศตะวันออกเด้อจ้า ถ้าต้องการต้นสูงตรงๆ ก็ปลูกตรงๆ ได้จ้า ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาก็แล้วแต่อยากได้ชนิดต้นเตี้ยหรือต้นสูง ก็ดีทั้งสองแบบสองอย่างจ้ะ สองเทคนิค ปลูกง่ายๆ มื้อนี้อากาศดีนิดนึงค่ะ อากาศเย็นฝนตกปรอยๆ ก็ได้มาลงแปลงปลูกมะละกอกันนะจ้า มื้อนี้อาอิ๋งก็เลยพาเพื่อนๆ มาเล่นไฮ่เล่นนาเล่นฮั้วเล่นสวนนะจ้า ก็เพิ่มผลผลิตในสวนแปลงผักของอาอิ๋งเนาะจ้า ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ จ้า ก็ขอมาติดตามอาอิ๋งค่ะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆ มาติดตามอาอิ๋งไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะจ้า ก็สิเพิ่มในการปลูกพืชผักต่างๆ ไปเรื่อยๆ จ้า มาติดตามรับชมกันเป็นกำลังใจให้กันค่ะ นี่ก็ป่าตะไคร้ อาอิ๋งลืมบอกท่านผู้ชมไปนิดนึงจ้า ที่ในการรองก้นหลุมเนาะจ้า ก็เอาปูนขาวโรยก้นหลุมนิดนึงจ้า ป้องกันรากเน่าโคนเน่า หรือว่าแมลงปลวกแมลงมดเนาะจ้า มากัดเซาะกินฮากฝอยของต้นพืชของต้นบักฮุ่งเนาะจ้า ต้นมะละกอค่ะ ก็ป้องกันไว้ดีที่สุดจ้ะ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ เราก็เลยต้องใส่ปูนขาว นี่ ปลูกในระยะประมาณ
2 เมตร
2 เมตรเนาะจ้า ระยะห่างกะประมาณ 2 เมตรจ้า ยังก็อ้าย
2 คูณ 2
2 คูณ 2 ค่ะ ที่อาอิ๋งปลูกต้นมะละกอมื้อนี้นะจ้า กะระยะห่างกะอยู่ 2 คูณ 2 จ้า 2 เมตรเนาะ ระยะห่างก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปจ้า ถ้าต้องการอยากให้ต้นเตี้ย ก็ให้เอียงไปทางทิศตะวันออกจ้า เอายอดต้นมะละกอเอียงไปทิศตะวันออก แทงรากไปทิศตะวันตกเนาะจ้า ก็มีการรองก้นหลุมก็คือเอาปูนขาว เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์จ้า ป้องกันรากเน่าโคนเน่าเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่เนาะจ้า ก็กับพวกมดพวกปลวกต่างๆ จ้า นี่แหละ ก็เฮาปลูกแบบอินทรีย์ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากได้แบบต้นสูง ต้นยืนต้นแบบของอาอิ๋งอยู่กลุ่มนั่นก็คือปลูกตรงๆ ได้จ้า เพราะว่าเฮาต้องการเป็นร่มเงาของต้นพืชข้างล่างเนาะจ้า มาเบิ่งคักๆ ใหม่ๆ เด้อจ้า นี่แหละ ก้นหลุมลึกประมาณ ตามที่ถูกต้องเนาะ ถ้าปลูกอย่างถูกต้องนี่ก็บ่ต้องลึกหลาย ปูนขาวโรย ป้องกันรากเน่าโคนเน่าค่ะ
มดแดงไข่พร้อมเลย
การป้องกันมด ป้องกันปลวกค่ะ ปลูกลายนอนค่ะ อันนี้เราต้องการให้ต้นเตี้ยนะจ๊ะ เอาเด็ดรากแก้วหรือยัง
รากแก้ว
เด็ดรากแก้วออก แล้วก็เด็ดปลายยอดออกจ้า ปลูกง่ายๆ ปลูกแบบนี้แหละจ้า ปลูกบักฮุ่งมะละกอค่ะ เสร็จแล้วนี่มันง่ายๆจ้า ปลูกบักฮุ่งไว้อยู่ไว้กินเนาะจ้า พุ้นละ พาเพื่อนๆ มาชมสวน มาปลูกบักฮุ่ง ปลูกไว้อยู่ไว้กินไว้ทานจ้า อันนี้เราเอาลายตั้งจ้ะ อันนี้สิเอาต้นนี้สิเอาลายสูงนะจ้ะ ลายตั้งจ้ะ เพราะว่ามักทั้งสองอย่างจ้ะ มักทั้งให้ต้นสูง มักทั้งให้ต้นเตี้ยจ้ะ ง่ายๆ ต้นมะละกอนี่ก็เพาะเมล็ดเองจ้ะ ง่ายๆ เอาเม็ดแห้ง เม็ดสดก็ได้จ้า หว่านลงแปลงไปเลย หว่านใส่ในกระถางซะก่อน เกิดมาแล้วกะ อิงก็ได้ลงคลิปไปแล้ว การเอา ว้าว ไส้เดือน รู้สึกว่าสิงามอยู่จ้ะ ไส้เดือนเยอะๆ แถวนี้มึงดู อยู่โคนนี่ โอเค เสร็จแล้วจ้ะ นี่แหละ เป็นแถวเป็นแนวไปพุ่นละจ้า มื้อนี้พาเพื่อนๆ มาปลูกหมากกล้วย เดี๋ยววิธีปลูกกล้วยเดี๋ยวสิให้พ่อบ้านมาปลูกให้เพื่อนๆ เบิ่ง ต้นกล้วยก็งามงามจ้า พุ้นน่ะ กำลังตกเครือ ผู้ใดอยากปลูกเฮ็ดสวนบักฮุ่งคืออิงก็ปลูกได้เด้อจ้า ขายได้ทุกมื้อจ้า ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ได้อยู่ได้กินได้ใช้นำบักฮุ่งอยู่เด้อ พี่ๆ น้องๆ สนใจก็พากันปลูกโลดเด้อจ้า บักฮุ่ง ฝนตก ฝนลงมาปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วจ้า หั้นนี่ โอ้ จะแม่นโชคดีนะ ปลูกบักฮุ่งมื้อนี้ กับบรรยากาศบ่ต้องได้หดน้ำเลยค่ะ ฝนตกปรอยๆ ค่ะ ผู้ใดสนใจ ไถพรวนดินไปเลยจ้า ผู้ใดสนใจอยากปลูกบักฮุ่งนะจ้า ปลูกแบบง่ายที่สุดเลยจ้า แล้วก็ได้ผลผลิตอีหลีจ้า ดูแลง่ายจ้า ก็บ่ได้ถึงกับยากเด้อจ้า ศึกษาไปค่ะ ก็มาติดตามรับชมช่องอิ๋ง YouTube ไปเรื่อยๆ เลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาปลูกบักฮุ่งค่ะ ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า